จากเรื่องนี้ขออนุญาตแวะกลับไปที่เขมรด่วนเลยเพราะว่าล่าสุดมีรายงานมาบอกว่าตำรวจพนมเปญฮะ
อืม
ค่ะ
ตำรวจ เมืองหลวงเลยนะของกัมพูชาบุกไปจับชาวต่างชาติ17คนซึ่ง17คนนี้โดนข้อหานะฮะว่าพัวพันกับขบวนการ อาชญากรทางไซเบอร์ฮะพวกสแกมเมอร์นั่นเอง นี่นะฮะนี่คือรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยนะครับคุณผู้ชมฮะตำรวจของพนมเปญสนธิกำลังไปเข้าตรวจค้นโรงแรมแห่งหนึ่งชื่อว่าโรงแรมหลันไห่คราว ในเขตสังเกาะนะครับมีการปิดล้อมพื้นที่อย่างเข้มงวดแล้วก็มีการไปคุมตัวผู้ต้องสงสัยครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวกับขบวนการฉ้อโกงออนไลน์ข้ามชาติหรือไอ้พวกสแกมเมอร์นั่นเอง ปฏิบัติการนี้นะครับเจ้าหน้าที่สามารถคุมตัวผู้ต้องสงสัยชาวต่างชาติ17คนฮะ เวียดนาม14อินโด3นี่นะครับมีของกลางเป็นคอมพิวเตอร์109เครื่อง จอมอนิเตอร์อีกเครื่องหนึ่งฮะแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีก103เครื่อง ผลการตรวจสอบเบื้องต้นเขาบอกว่าอาคารที่บุกไปปิดล้อมเนี่ย ถูกใช้เป็นฐานดำเนินการหลอกลงทุนฉ้อโกงผ่านระบบออนไลน์หรือที่เรียกกันว่า online scam รวมไปถึง romance scam ครับ
อืม
หลอกรักออนไลน์เชื่อมโยงไปยังหลายประเทศตอนนี้ครับ17ผู้ต้องสงสัยที่บอกว่าเป็นเวียดนาม14อินโด3เนี่ย ถูกส่งตัวให้กับหน่วยงานตำรวจผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการปราบสแกมเมอร์ของเขมรโดยเฉพาะ ดำเนินการขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปหลังจากนี้และทางการกัมพูชาหลังจากเปิดปฏิบัติการนี้เขายืนยันว่าการกวาดล้างขบวนการฉ้อโกงออนไลน์ของกัมพูชา ยังคงมีการดำเนินการอย่างเข้มงวดทั่วประเทศนี่เป็นยังไงฮะ เป็นยังไงครับคิมจินนามาผู้ช่วยรัฐมนตรี
ครับ
ของเกาหลีใต้ กวาดล้างเลยเป็นไง
มันต้องอย่างนี้
เป็นยังไงฮะ
มันต้องอย่างนี้
นอกจากที่คุณหยกเปิดคลิปให้ดูในตอนต้นสแกมเมอร์แตกกระสานซ่านเซน
ค่ะ
หายหมดกลายเป็นเมืองร้างสีหนุวิวบ้าง อะไรนะปรินซ์คอมเพล็กซ์บ้างอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นยังไงฮะการบุกจับกวาดล้างทำอย่างต่อเนื่องเลย
ครับ
จับอีก17คนนี
ค่รับ
นะฮะอ่ะแวะไปให้ดูเท่านี้ว่าเห็นไหมฮะเขมรเข้าจริงเอาจัง
ฮะ ฮะ
ในการกวาดบ้านตัวเอง
เขมรเอาจริงเอาจังเหรอฮะ เหรอ
กัมพูชาเกาหลี
โอ้โหเขมรเอาจริงเอาจังในการกวาดล้าง
ครับ
ใช่เหรอฮะ
แต่ไม่พอ
เออ
คิมจีนาพูดเองเลย เห็น รับทราบว่าพูดแบบนี้ แต่ไม่พอ เพราะว่าก็ดูเอาสิ
ฮะ
ถ้ามันพอมันจะเกิดเหตุการณ์ถึงขั้นต้องเอาเกาหลีใต้ลงพื้นที่เองแบบนี้เหรอ
พูดดูเหมือนดีเขมรเอาจริงเอาจัง
จับตั้ง17คนพี่แป๊ะ
โอ้โห นี่นะเนี่ยนะ
โดนเกาหลีใต้เขาต่อกันหน้ายับแล้วยับอีก
ทีนี้ ในมุมของบัญชีอวย
ฮะ
นะภาษาชาวบ้านนะ
บัญชีอวย
เอ๊ะ
บัญชีอวย
มันคืออะไรเหรอครับ
มันมี Facebook ที่เขาตั้งมานะฮะเป็น Facebook อวตารคือบัญชีมาเขาตั้งมา นะฮะเขาตั้งมาเพื่อที่จะไปอวยฮุนเซนไง
IO ใช่ไหม
เนี่ยเขาอวยฮุนเซนนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ทยอยปิด